อืม
แม่อย่าวางนะ
จ๋า เดี๋ยวชนน้องลูกเดี๋ยวเหยียบน้อง
เหรอ
ค่ะอย่าวิ่งมานั่งลงเถอะ นะนั่งลงเล่นกับน้องดีๆเออ เก่งจังว่าพี่นาวอะ รักน้องเหรอคะ
น้องน้อง
อ๋อ
เดี๋ยววิ่งเดี๋ยวเหยียบเหรอ
ค่ะเดี๋ยวเหยียบน้องน่ะดูดิน่ะหอบแล้วนะหนูมาเล่นมากอะ
เหรอ เดี๋ยว เดี๋ยวโรนจีจะไปเป็นเป็ดเลยเหรอแม่
รักน้องไหมคะ
ตั้งน้อง
รักมากไหมคะ
ตามมา
เหรอ
แม่น้องทำอะไรอ่ะ
<laughs> น้องเล่นที่แปะผมหนูไง
เหรอ
ค่ะ
มีน้องเล่นจิเปะโฮมินาเหรอแม่
ค่ะ
อันนี้ จีเตะได้จริงเหรอแม่
ค่ะ
อันนี้ไม่รู้ว่าของใครอ่ะ ไอ้ของน้องกระเป๋าไม่ใช่ของเล่นนะ
อืมที่แปะผมพี่นาวนะ
ที่เปะผมพี่นาวนะ ไม่รู้เรื่องไม่พังเลย
อืม
แอะแอะ แอะ แอะลนขนนะคะ
ร้องเพลงกล่อมน้องสิ
กาบกาบกาบ ไปอาบน้ำในคลอง จะกระจกเลมอง
อ๋อค่อยๆค่อย
น้องใครคง ไม่ค่อยปลา
ๆโอ้ เก่งจังเลย อืมชื่นใจไหมโอ้ยดมดากน้องเหรอ <laughs> ใจไหมเหม็นไหม
ไม่เหม็น
<laughs> ไม่เหม็นเหรออืมแปลว่าน้องไม่ได้ขี้ใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> เห็นพี่นาทำอะไรนะพี่นาทำอะไรโอ้พี่นาหอมพุง เอ้ยหอมพุงน้อง <laughs> น้องชอบใจ <laughs> นั่นน้องชอบใจพี่นาว
ปิดก่อนเดี๋ยวอาย
โอ้อายเขาเหรอเปิดพุงอะ
และ
<laughs> นั่น
เตรียมปากก่อนน้ำลาย
อุ้ยพุงพี่นาวมีอะไรอะ พุงพี่นาวว้ายพี่นาวมีรอยสักด้วยเหรอ โอ้โหสวยจังเลยอะ
ไข่ยังไม่เตะเลย
อ่าไข่มุกไม่มี
งั้นเราไปชูใหม่
อืม
ก็หลังไม่มีถั่วเลยอ่ะ
<laughs> ไม่มีเลยค่ะน้องไม่มี
ไม่มีชูรูตั้งอีกด้วย
อ่าค่ะ น้องยังเล็กอยู่ไง
จะไป นักเก็ตเราทำไงตุดอย
อืม
เอ๊ะ
โอ้โหโอ้โหหอมน้อง <laughs> เหมือนเขี้ยวคน
อย่าวิ่ง
เวลาเนี้ยก็น่ารักหรอก
วิ่งมาไหนผม
ฮะอย่าเหยียบน้องก็พอนะ
แย่เหรอ
ค่ะ <laughs> คนเก่ง บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปแล้วนะคะ
ไปแล้วนะคะ